ตอนที่ 385 บทบาทเชิงกลยุทธ์ เขาหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง ออกที่อยู่ข้างเขาตะโกนว่า เฮ้ทำไมมีแนวใต้เหมืองที่คุณขุดออกมา อะไร กอบลินมองลงไปและพบว่ามีแนวอยู่ใต้เหมือง เส้นนั้นถูกฝังด้วยใบไม้และไม่มีใครรู้ว่ามันจะนำไปสู่ที่ใด เมื่อกี้เขาดึงเส้นนี้ออกมามากมาย อย่างไรก็ตามมันไม่รู้ว่ามี ประกัน ที่เชื่อมต่อกับปลายสายอีกด้าน ซึ่งเป็นกระดาษที่ทำให้อักษรรูนไม่มีประสิทธิภาพ ด้วยการดึงเส้นกระดาษก็ถูกเปิดออกซึ่งหมายความว่าทุ่นระเบิดที่ซ่อนอยู่นั้นถูกปลดล็อก กลุ่มออคที่ยืนอยู่ข้างๆและเฝ้าดูแถวขึ้นรู้สึกว่าเวทมนต์ขนาดใหญ่ระเบิดออกมาจากใต้เท้าของพวกเขา ออกบินขึ้นไปในอากาศอีกครั้งกอบลินตกตะลึงไปชั่วขณะ แน่นอนเจ้าสิ่งนี้ระเบิดพวกออกเท่านั้น ไม่ใช่ข้าฮ่าฮ่าฮ่ามันไม่ระเบิดข้า ทันทีที่เขานึกถึงสิ่งนี้ทุ่นระเบิดในมือของเขาก็ระเบิด จุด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  ครู่หนึ่งมีเสียงระเบิดดังขึ้นทุกหนทุกแห่งบนไหล่เขาตรงข้ามประตูทิศเหนือ บางครั้งเหมืองก็พัดออกหลายสิบตัวขึ้นไปบนฟ้า ทำให้พวกมันร้องไห้หลายสิบตัว พันธมิตรของสัตว์ประหลาดไม่ได้ถูกจัดโดยรวม แต่แบ่งออกเป็นเผ่าต่างๆ ดังนั้นเผ่าหนึ่งจะไม่ได้รับค่าประสบการณ์เหมือนเผ่าอื่น ทุกเผ่าต้องจริงจังกับความชั่วร้ายทุกประเภท แรงระเบิดทำให้กองทัพพันธมิตรของสัตว์ประหลาดยุ่งเหยิง พวกเขารู้ว่ามอนดอราข้างประตูเมืองด้านตะวันออกได้เริ่มการต่อสู้ที่ดุเดือดแล้ว ในเวลานี้การโจมตีประตูทิศเหนือของถนนสว่างจะได้ผลดีที่สุด แต่พวกมันสามารถระเบิดได้ทุกเมื่อ ดังนั้นพวกเขาจึงไม่กล้าเดินหน้าด้วยความเร็วที่เร็วที่สุด เดิมทีพวกเขามีความคึกคะนองและเตรียมรวบรวมกองทัพขนาดใหญ่ที่ด้านนอกประตูเมืองทางทิศเหนือ แต่ตอนนี้พวกเขาถูกปิดกั้น 1,000 ไมล์จากเมืองการเคลื่อนไหวของกองทัพทั้งหมดช้าราวกับหอยทาก พวกเขาสามารถพยายามก้าวไปข้างหน้าอย่างระมัดระวังเท่านั้น เมื่อเห็นว่าเกิดอะไรขึ้นนอกเมือง อัศวินบินดำที่ดูแลเมืองกอดไม่ได้ที่จะรู้สึกมีความสุข เขาหันกลับมาและทำความเคารพรอบ คุณรอบเงื่อนไขต่างๆของทุ่นระเบิดที่คุณคิดค้นขึ้นนั้นมีประโยชน์จริงๆ ครั้งแรกที่เข้าสู่การต่อสู้จริง คุณได้รับผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมและระเบิดออกหลายตัว ฮ่าฮ่าถ้าเราต้องการฆ่าออกจำนวนมากในสงครามปกติ เราจะต้องใช้ความพยายามอย่างมาก หลายคนจะได้รับบาดเจ็บหรือถูกฆ่าตายในการรบวันนี้ข้าไม่คิดว่าเราจะสามารถฆ่าคนจำนวนมากได้โดยไม่มีทหารแม้แต่คนเดียว รอบยักไหล่และพูดว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่ที่จะฆ่าออกสองสามตัว หน้าที่ที่แท้จริงของชุดทุ่นระเบิดคือไม่มีวันฆ่าอยู่ดี มันเป็นกลยุทธ์และเป้าหมายของมันคือทำให้ความเร็วเคลื่อนที่ของศัตรูช้าลองอ อัญประกาศคู่ ทันใดนั้นอัศวินปฐพีดำก็สว่างขึ้น โอศัตรูกลัวทุ่นระเบิดดังนั้นพวกเขาจึงเคลื่อนที่ช้ามาก ด้วยความเร็วเช่นนี้จะใช้เวลานานในการไปถึง 1,000 หลาสุดท้ายเวลาโจมตีของพวกเขาล่าช้าอย่างมาก และเมื่อการต่อสู้ที่ประตูเมืองด้านตะวันออกสิ้นสุดลงกองกำลังหลักก็จะมาเฝ้าประตูด้านเหนือทันที ถูกต้อง สิ่งนี้มีผลเชิงกลยุทธ์ดีกว่ายุทธวิธีของพวกเขามาก อัศวินแบล็กเอิร์ธดูเหมือนจะได้เรียนรู้บางอย่างและแม้แต่คิดว่ามากเขาจะแนะนำให้ดุกและราชินีตั้งเหมืองจำนวนมากนอกคริสตัลวัลเล่เพื่อที่พวกเขาจะได้ไม่ต้องกังวลกับการโจมตีอย่างกระทันหันของอาณาจักรทะเลทรายเหมือนครั้งที่แล้ว หลังจากเวลาผ่านไปนานในที่สุดกองทัพมอนสเตอร์ก็ผ่านเหมืองไปพร้อมกับโคลนที่เปื้อนใบหน้า พวกเขาจ่ายราคาเกือบ300ชีวิต และมีคนบาดเจ็บล้มตายมากกว่านี้ แน่นอนว่าในโลกของดาบและเวทมนต์นี้ การบาดเจ็บไม่ใช่เรื่องใหญ่ไม่ว่าอาการบาดเจ็บจะรุนแรงแค่ไหน ตราบใดที่เขาไม่ตายเขาก็สามารถฟื้นขึ้นมาได้เสมอ กระสุนและออกหลายสิบตัวยังคงพูดคุยเกี่ยวกับการฟื้นฟูเวทมนต์ที่อยู่เบื้องหลังอาเร สติปัญญาของพวกเขาต่ำมากและผลการรักษาเพียงครั้งเดียวก็แย่มาก แต่ก็ไม่สำคัญอย่างไรก็ตามพวกเขาสามารถถูกมองว่าเป็นแพทย์ที่มีชีวิต สัตว์ประหลาดมักเป็นพวกบ้าสงครามที่ไม่อยากตาย หลังจากผ่านพื้นที่เหมืองในที่สุดพวกเขาก็มารวมตัวกันที่พื้นที่เปิดโล่งระหว่างประตูทางเหนือของเมืองและเทือกเขาแบล็กพายขนาดของกองทัพนี้ไม่เล็กเลยจริงๆร็อบบีมองไปรอบๆและพบว่ามีออร์คประมาณ 3,000 หรือ 4,000 ตัวและมีออร์คมากกว่า 1,000 ตัวเท่านั้นอย่างไรก็ตามมีอสูรจำนวนนับไม่ถ้วนอยู่ในป่ามองไปรอบๆเขากลัวว่าจะมีกอบลินมากกว่า 10,000 ตัวกอบลินเป็นสิ่งมีชีวิตที่ขี้อายและน่ารังเกียจมากเมื่อพวกมันอายุน้อยกว่ามนุษย์พวกมันจะขี้อายและไม่กล้าโจมตีมนุษย์แต่เมื่อพวกเขาอยู่รวมกันเป็นฝูงและจัดตั้งกองทัพพวกเขาจะไม่เกรงกลัวและกล้าที่จะยั่วยุศัตรูทุกรูปแบบ อัศวินโลกทมิฬอดไม่ได้ที่จะเปลี่ยนสีหน้าของเขาทำไมถึงมีพี่น้องมากมาย แม้ว่านี่จะไม่ใช่พี่น้องทั้งหมดในแบล็กไพเมาน์เทนแต่พวกเขาก็ควรเป็นสัตว์ที่ไร้ระเบียบวินัยและแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่พวกเขาจะรวมตัวกันทำไมพวกเขาดูกลมกลืนกันจังตอนนี้ เราพูดด้วยรอยยิ้มโดยทั่วไปแล้วน่าจะมีบางอย่างที่เหมือนกับราชาปีศาจในส่วนลึกของภูเขาแบล็กพายตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดหรือองค์กรของสัตว์ประหลาดจะไม่สูงส่งขนาดนั้นอัศวินพิภพทมิฬพิจารณาคำถามนี้อย่างจริงจังและพูดว่าราชาปีศาจเป็นไปไม่ได้เมืองราชามารควรอยู่ห่างจากภูเขาสนทมิฬอิทธิพลของราชามารก็ไม่ไกลนักร็อบบีกล่าวว่าวิธีคิดของอัศวินนั้นเข้มงวดขนาดนั้นเลยเหรอ สัตว์ประหลาดไม่สามารถเลือกราชาปีศาจสองคนได้หรือมีราชาที่เป็นมนุษย์อยู่ทุกที่อาณาจักรแกรนมีราชินีและราชินีทะเลทรายมีราชาอาณาจักรแห่งนอร์มามีราชาบิ๊กแท้งมีราชากระต่ายไม่น่าแปลกใจเลยที่จะมีราชาปีศาจสองคนในปีศาจใช่ไหม แบล็กเอิร์ธไนท์พูดไม่ออกเมื่อคิดครั้งที่สองดูเหมือนจะสมเหตุสมผลมีข่าวลือว่ามีเมืองราชาปีศาจอยู่ไกลออกไปเมื่อนานมาแล้วแต่ไม่มีใครระบุว่าสัตว์ประหลาดในเทือกเขาสนดำไม่สามารถเลือกราชาปีศาจได้เช่นกันมันทำให้รู้สึกว่าเทือกเขามีค่าเท่ากับอาณาจักรของสัตว์ประหลาด เมื่อทั้งสองคุยกันถึงเรื่องนี้สัตว์ประหลาดก็ไม่สามารถยับยั้งความปรารถนาที่จะโจมตีได้อีกต่อไปพวกเขาไม่ได้รับการจัดและฝึกฝนอย่างดีและไม่มีระเบียบวินัยที่เข้มงวดในกองทัพพวกออกอยู่ข้างหลังขณะที่กอบลินที่อยู่ข้างหน้าก็ส่งเสียงร้องแปลกๆและรีบวิ่งไปที่ถนนสว่าง พวกบ้าทำอะไรเนี่ยอัศวินแห่งโลกทมิฬตะโกนว่าเจ้ากล้าโจมตีโดยไม่นำอาวุธมาได้อย่างไร ร็อบบี้ยักไหล่และคิดกับตัวเองสัตว์ประหลาดก็คือสัตว์ประหลาดอาวุธใดที่ฉันควรใส่ใจเมื่อโจมตีเมืองแน่นอนพวกเขารีบเร่ง แต่ก็ไม่ใช่ความคิดที่ไม่ดีการพุ่งไปข้างหน้าจะแสดงให้เห็นว่าคุณเป็นคนป่าเถื่อนแค่ไหนให้ฉันแสดงให้คุณเห็นว่าด้วยการพัฒนาเทคโนโลยีในระดับหนึ่งคุณสามารถเอาชนะคนป่าเถื่อนได้ ตอนที่386ไฟเมื่ออัศวินแห่งโลกทมิฬเห็นการจู่โจมของศัตรูเขาก็ตะโกนตอบกลับไปว่าอาเชอร์ยิงเลย ทหาร 1,000 นายของแบล็กเอิร์ธในเริ่มเคลื่อนไหวทันทีนักธนูพุ่งธนูไปที่ขอบกำแพงเมืองขณะที่นักเวทไฟเริ่มเติมกระสุน อย่างไรก็ตามร็อบบีก็ตะโกนว่าคัตยูชาเสียงของเขาทำให้ทหารตื่นขึ้นนักมายากลวางมือที่ยกขึ้นและนักธนูก็ลดคันธนูลงชั่วคราวเช่นกันทุกคนหันไปมองหัวหน้าของตนอัศวินโลกสีดำรู้สึกเขินอายและยิ้มอย่างเชื่องช้าฉันชินแล้วอะแฮมฉันชินแล้ว ทหารยังยิ้มอย่างเขินอายนิสัยการทำสงครามของพวกเขาที่พัฒนามาเป็นเวลานานนั้นยากที่จะเปลี่ยนแปลงแม้ว่าพวกเขาจะมีอุปกรณ์ใหม่แต่พวกเขาก็ไม่มีนิสัยที่จะใช้มัน พวกเขารีบไปที่กำแพงและยืนอยู่ด้านหลังเครื่องยิงจรวดแซด แถวแล้วแถวของกล่องถูกชี้ออกไปนอกเมืองกล่องเหล่านี้มีหลายขนาดกล่องขนาดเล็กมี9ช่องเท่านั้นกล่องขนาดกลางมี25ช่องและกล่องที่ใหญ่ที่สุดมี50ช่องแน่นอนเนื่องจากกล่องที่ใหญ่ที่สุดนั้นใหญ่เกินไปจำนวนกล่องเหล่านี้จึงน้อยมากและมีเพียง5กล่องเท่านั้น กล่องเต็มไปด้วยเวทมนต์โดยนักมายากลในราชสำนักล่วงหน้าและเวทมนต์ที่อยู่ภายในก็แตกต่างกันเช่นกัน กล่องเล็กเต็มไปด้วยลูกไฟลูกศรน้ำแข็งใบมีดลมและกล่องตรงกลางเต็มไปด้วยเวทมนต์เช่นเลเซอร์และเวทมนต์ที่ทรงพลังอื่นๆ กล่องที่ใหญ่ที่สุดเต็มไปด้วยเวทมนต์ขนาดใหญ่ เช่นลูกไฟลูกบอลน้ำแข็งและอื่นๆ หลังจากการวิจัยโดยนักมายากลในราชสำนัก พวกเขาพบว่าเฉพาะเวทมนต์ที่มีระยะไกล เท่านั้นที่เหมาะที่จะใส่ในคัตยูชาในขณะที่เวทมนต์ที่มีระยะสั้นไม่เหมาะที่จะใส่ ตัวอย่างเช่นเวทมนต์อย่างไฟกำแพงพายุทอร์นาโดและการระเบิดจะทำร้ายพวกเขาแทนหากใส่คัตยูชา เครื่องยิงจรวดทั้งหมดพร้อม ในพริบตาเดียวกองทัพซึ่งกอบลินมาถึงเมืองแล้วได้เดินทางไปครึ่งทางแล้วและเข้าสู่ระยะการยิงของคัตยูชา มันน่าสนใจ หากเป็นเครื่องยิงจรวดของคนยุคใหม่ พวกเขาสามารถยิงได้ในระยะ 7 หรือ 8 กิโลเมตร แต่ระยะของจรวดที่ร็อบบี ประดิษฐ์ขึ้นนั้นถูกกำหนดโดยระยะของเวทมนต์เอง ตัวอย่างเช่นหากมีทักษะลูกไฟระยะของทักษะลูกไฟ-600 หลา มันไม่สามารถขว้างลูกไฟต่อไปได้ ทหารคนหนึ่งตะโกนว่าข้าศึกเข้ามาในระยะยิงของเราแล้ว คุณจะยิงไหม แบล็กเอิร์ธไนท์ลังเลและไม่ได้ออกคำสั่ง ร็อบบีขัดจังหวะเขาและพูดว่า รอสักครู่ บิว ลูกไฟลอยขึ้นจากด้านล่างเมืองปรักดอว่ามีนักมายากลคนหนึ่งในกลุ่มกอบลินพ่นเวทมนต์ออกมา แม้ว่าสติปัญญาของเขาจะไม่สูงนัก แต่เขาก็สามารถตัดสินระยะทางได้ เนื่องจากเขาเข้ามาในระยะ 600 หลาอีกฝ่ายจะไม่สุภาพและเริ่มโจมตี อัศวินปฐพีดำยกโล่ขึ้นและด้วยเสียงโครมครามลูกไฟก็ถูกโล่ของเขาขวางไว้ เขาหันไปหาร็อบบีและถามว่าทำไมคุณไม่ยิง ร็อบยิ้มและพูดว่าไม่ต้องรีบขอให้นักมายากลร่ายเวทมนต์สัก 2-3 รอบเพื่อเป็นสัญลักษณ์แล้วแสร้งทำ แบล็กเอิร์ธไนท์พยักหน้าและออกคำสั่งผู้เชี่ยวชาญด้านเวทมนต์มากกว่า1โหลที่เตรียมเวทมนต์ไว้ล่วงหน้าได้ขว้างลูกไฟออกไปนอกเมือง และลูกไฟก็พุ่งเข้าใส่กลุ่มของกอบลิน กอบลินผู้กล้าหาญโบกโล่ของเขาเพื่อสกัดกั้นลูกไฟ อย่างไรก็ตามกอบลินผู้กล้าหาญนั้นอ่อนแอกว่านักรบมนุษย์มาก ดังนั้นเขาจะต้านทานลูกไฟที่ยิงโดยผู้เชี่ยวชาญเวทมนต์ประจำอัศวินดินดำได้อย่างไร ด้วยเสียงโครมครามทำให้กอบลินผู้กล้าหาญกลายเป็นลูกไฟ และคลื่นความร้อนก็พัดหาย ไปทหารคนอื่นๆที่อยู่ข้างๆเขา ลูกไฟอีกโหลก็มีผลเช่นเดียวกันระเบิดหลายลูก อย่างไรก็ตามการระเบิดของลูกไฟมากกว่า1โหลก็เหมือนกับการเกากองทัพ นายพลผู้ซึ่งเฝ้าดูการต่อสู้อยู่ด้านหลังแถวอดไม่ได้ที่จะระเบิดเสียงหัวเราะออกมากองกำลังหลักของเวสแกรนไม่ได้อยู่ที่ประตูเมืองทางเหนือจริงๆพวกเขาพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อจัดการกับกองทัพของมอนรามีกองกำลังไม่มากนักที่ประตูเมืองทางเหนือและนักมายากลเหล่านี้กระจัดกระจายหลายสิบคนและประมาณ 1,000 คนกองกำลังเล็กๆบนกำแพงเมืองไม่สามารถหยุดกองทัพของเราได้ขอให้พี่น้องโง่เขลารีบโจมตีกำแพงเมืองโดยเร็วที่สุดระยะทางหลายร้อยหลาเป็นเพียงหลายสิบวินาทีสำหรับกองทัพที่วิ่ง อย่างไรก็ตามเมื่อกอบลินที่อยู่ข้างหน้ารีบวิ่งไปใต้กำแพงเมืองประมาณ200หลาทันใดนั้นพวกเขาก็รู้สึกถึงคลื่นเวทมนต์ที่ผิดปกติใต้เท้าของพวกเขาจากนั้นเสียงดังโครมครามเหมืองก็ระเบิดอีกครั้ง จนกระทั่งถึงตอนนั้นพวกเขาตระหนักว่าเนื่องจากมนุษย์จะวางทุ่นระเบิดในป่าแน่นอนว่าพวกเขาก็จะวางทุ่นระเบิดในเมืองด้วย กองหน้าที่เร็วที่สุดคว้าโอกาสทันทีและชะลอฝีเท้าลงอย่างไรก็ตามกอบลินไม่หยุดและยังคงพุ่งไปข้างหน้าพวกเขาผลักคนที่อยู่ข้างหน้าไปข้างหน้าโดยไม่ตั้งใจจากนั้นผลักเหมืองที่อยู่ข้างหน้าพวกเขาให้ระเบิดอย่างต่อเนื่องเสียงดังก้องและระเบิด พี่น้องของพวกเขาปลิวไปในอากาศทุกที่แต่จริงๆแล้วสัตว์ประหลาดนั้นแตกต่างจากมนุษย์การตายของเพื่อนร่วมแถวหน้าของพวกเขาไม่สามารถหยุดพี่น้องที่คลั่งไคล้ไม่ให้เดินหน้าต่อไปได้ เมื่อพวกเขามาถึงเชิงเมืองมีหัวสีเขียวกระโดดไปมา ร็อบพูดเสียงดังว่าใกล้เสร็จแล้วยิงที่ตีนเมืองอย่ายิงคนใกล้ตัวให้ยิงในระยะ 300-400 หลาจุดที่หนาแน่นที่สุดตรงกลางของข้าศึก อัศวินโลกทมิฬชั้นนำคำรามไฟ มีคนตะโกนว่าไฟไหม้ จากนั้นแถวทหารบนกำแพงเมืองก็คำรามไฟ บูม คำรามคนแรก จากนั้นครั้งที่สองที่สามทักษะลูกไฟลูกศรน้ำแข็งใบมีดลมและเวทมนต์ทุกชนิดที่มีรูปแบบหลากหลายพุ่งเข้าหากองทัพขนาดใหญ่ ในทันที ดูเหมือนว่าจะมีพายุฝนวิเศษท่ามกลางศัตรู นี่เทียบเท่ากับนักมายากลหลายร้อยคนยิงพร้อมกัน มันน่ากลัวจริงๆ นักมายากลเกือบทุกคนในโลกนี้มีเกียรติและมีตำแหน่งสูง มีน้อยมากไม่ใช่สินค้าข้างถนนราคาถูกและไม่สามารถดึงกลุ่มใหญ่ออกจากกองทัพใดๆได้ตัวอย่างเช่นครั้งล่าสุดที่อาณาจักรทะเลทรายโจมตีเวสไวทาวขนาด 10,000 มีไม่ถึงร้อย กองทัพของร็อบมีทหารเฝ้าเมืองเพียง 1,000 นาย ในสายตาของสัตว์ประหลาดข้างนอก นักมายากลมากกว่า1โหลในกองทัพนี้มีจำนวนมากอยู่แล้ว พวกเขาไม่คาดคิดว่าเมื่อพวกเขายิงออกไป มันจะเทียบเท่ากับนักมายากลหลายร้อยคนโจมตีพร้อมกัน โอ้พระเจ้า เกิดอะไรขึ้น ตอนที่ 387 การครอบคลุมของพลังยิง เวทมนต์ทุกชนิดต่างอาละวาดในตัวกอบลิน ลูกธนูน้ำแข็งเปลี่ยนพวกมันเป็นรูปปั้นน้ำแข็ง ลูกไฟกลายเป็นขี้เถ้าและใบมีดลมผ่าครึ่ง บูม การระเบิดรุนแรงมากจนทหารทั้งหมดที่อยู่รอบๆไม่กี่เมตรถูกเผาเป็นเถ้าถ่านเวทมนต์ที่เกิดจากการระเบิดพุ่งไปรอบๆ และพัดทหารทั้งหมดในบริเวณโดยรอบออกไปหลายเมตร ในเวลาเดียวกันลูกบอลน้ำแข็งก็บินเข้าไปในกลุ่มกอบลิน ลูกบอลน้ำแข็งเป็นเวทมนต์ที่บินช้ามาก มันเป็นลูกบอลน้ำแข็งขนาดใหญ่บินช้าช้ากลางอากาศด้วยความเร็วใกล้เคียงกับการเดิน มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่มันจะโดนใครก็ตาม แต่มันยังคงหมุนตัวในขณะที่บิน ปล่อยลูกธนูน้ำแข็งจำนวนนับไม่ถ้วนออกไปทุกทิศทางแบบสุ่ม เมื่อลูกบอลน้ำแข็งเคลื่อนผ่านไป รูปปั้นยักษ์และกอบลินทั้งหมดจะถูกแช่แข็งเป็นรูปแกะสลักน้ำแข็งทีละชิ้น อย่างไรก็ตามรูปปั้นของประติมากรรมน้ำแข็งล้วนเป็นกอบลินและอสูร เมื่อกี้พวกหัวเขียวในเมืองโดนถล่มเป็นชิ้นๆหลังจากจุดประทัดแล้วแต่ละลูกก็ครอบคลุมพื้นที่ขนาดใหญ่ ดังนั้นหลังจากการระดมยิงด้วยเวทมนต์เป็นระลอกพื้นที่ขนาดใหญ่ใต้กำแพงเมืองจึงถูกถล่มราวกับพรม มีศพของกอบลินนอนอยู่บนพื้นทีละศพอย่างไม่เป็นระเบียบ ในกองศพนั้นมีคนไม่กี่คนที่โชคดีที่รอดพ้นจากหายนะมาได้ พวกเขากลัวจนตัวสั่นไปหมดแล้วไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อไป แน่นอนว่าการโจมตีรอบนี้มุ่งเป้าไปที่ส่วนที่เข้มข้นที่สุดของกองทัพเท่านั้น ด้านหน้าและด้านหลังยังคงปลอดภัย พวกเขาโจมตีเฉพาะส่วนตรงกลางเท่านั้น เป็นผลให้กองทัพที่อยู่ด้านหลังสูญเสียความกล้าในทันทีที่จะดำเนินการต่อไปข้างหน้า สำหรับพวกกอบลินที่อยู่ข้างหน้าพวกเขา เมื่อมองย้อนกลับไปพวกเขาพบว่ากองกำลังหลักที่อยู่ข้างหลังพวกเขาถูกระดมยิงแบบนี้ พวกเขายังมีอารมณ์จะปีนกำแพงเมืองต่อไปได้อย่างไร แท้จริงแล้วพวกเขาเกิดมาเป็นคนขี้ขลาด พวกเขาต้องมีความได้เปรียบในด้านตัวเลขจึงจะกลายเป็นคนหยิ่งยโสและบ้าคลั่งได้ เมื่อความได้เปรียบด้านตัวเลขหายไป พวกเขาจะกลายเป็นผู้แพ้ที่ขี้อาย ขี้ขลาดและไร้ประโยชน์ที่สุดทันที อะวิ่งหนีเอาชีวิตรอด พี่น้องที่รอดตายกระจัดกระจายไปสี่ทิศทางในทันที และพวกเขาไม่กล้าที่จะหนีกลับเพราะมีพวกออกและศูนย์อยู่ข้างหลังพวกเขา ถ้าพวกเขาหนีกลับไปพวกเขาจะถูกพวกออกสับตายดังนั้นพวกเขาจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องวิ่งไปทั้งสองฝ่าย การก่อตัวของพวกมันดูแปลกมากและผ่านไปรอบสองด้านของกลุ่มสัตว์ประหลาดผ่านป่าสนดำเมื่อพวกเขากำลังหลบหนีพวกเขายังคงกังวลว่ากองทัพสัตว์ประหลาดจะไล่ตามทันหรือไม่ อย่างไรก็ตามพวกเขากังวลมากเกินไปในความเป็นจริงกองทัพออกแอร์และออเกออไรก็สับสนเช่นกันในตอนนี้ การโจมตีด้วยเวทมนต์ในตอนนี้ไม่เพียงทำลายความตั้งใจในการต่อสู้ของกองทัพกอบลินเท่านั้น แต่ยังทำให้กลุ่มออร์คตกใจด้วย พวกเขาทั้งหมดตกตะลึงจ้องมองไปที่กล่องขนาดใหญ่แปลกๆบนกำแพงเมืองอย่างว่างเปล่า พวกเขาจะมีอารมณ์สนใจกอบลินได้อย่างไร ทหารมนุษย์ในเมืองก็สับสนเล็กน้อยเช่นกัน พูดตามตรงแม้ว่าพวกเขาจะรู้อยู่แล้วว่าพวกเขามีอาวุธใหม่ แต่เพื่อป้องกันไม่ให้มอนดอราเรียนรู้อาวุธเหล่านี้อย่างลับๆราชินีจึงเก็บอาวุธใหม่เหล่านี้ไว้เป็นความลับอย่างดี และแม้แต่ทหารก็ไม่รู้ว่าพวกมันมีผลอย่างไร ตอนนี้พวกเขาได้เห็นพลังของมันด้วยตาตัวเองแล้ว พวกทหารแทบจะกลัวตาย อุปกรณ์บ้าอะไรเนี่ย ทันทีที่พวกเขาเปิดฉากยิงทหารกว่าหมื่นนายก็แตกเป็นชิ้นๆ เราถูกหลอก เราไม่ได้เผชิญหน้ากับกลุ่มเล็กๆที่ประตูทางเหนือของเมืองมีนักเวทอย่างน้อยหลายร้อยคนที่สามารถต่อสู้บนถนนสว่างได้ที่นี่ นายพลโกรธมากจนกระโดดลุกขึ้นยืน ไม่ทั่วไปพวกเขาไม่มีผู้วิเศษมากนะกุญแจสำคัญคือกล่อง ผู้เผยพระวจนะออกเข้ามาและพูดว่ามันคือเวทมนต์จากกล่องเหล่านั้น บ้าเอ้ย กล่องอะไรเนี่ย ไม่รู้สิฉันรู้แค่ว่ามันดูเหมือนของวิเศษอะไรสักอย่าง รู้ไหมว่ามนุษย์เอลฟ์และคนตัวเตี้ยนั้นเก่งมากในการใช้ไอเทมเวทมนต์แต่เราเล่นไม่เก่ง มนุษย์เอลฟ์และคนตัวเตี้ยมีความเชี่ยวชาญมากที่สุดในการสร้างเครื่องมือที่ซับซ้อนทุกประเภทในทวีปเฟิงโม่ ในขณะที่ออร์คไม่เป็นเช่นนั้น พวกเขาโง่และใจร้อนเกินไปพวกเขาชอบเฉพาะของเกเรเท่านั้น ไม่ชอบของบอบบาง นายพลคำราม เราควรทำอย่างไรดี การปลดปล่อยเวทมนต์ที่ทรงพลังเช่นนี้น่าจะใช้พลังงานเวทมนต์จำนวนมากในทันที ฉันคิดว่าจากขนาดของกล่องเหล่านั้นและพลังเวทมนต์ที่พวกเขาปล่อยออกมา มันควรจะว่างเปล่าและไม่ควรมีเวทมนต์สำรองเหลืออยู่ ในนั้นจึงไม่สามารถยิงได้อีกถ้าโจมตีอีกตอนนี้น่าจะง่ายกว่านี้ โอ้จริงเหรอ นายพลรู้สึกสงสัยเล็กน้อย แต่เขาต้องเคารพคำพูดของเขาเนื่องจากเขาเป็นผู้เผยพระวจนะเก่าแก่ที่น่านับถือ เขาโบกมือและสั่งเสียงดัง เตรียมพร้อมสำหรับการโจมตีรอบที่สอง พวกออกไม่คิดว่าจะมีอะไรพิเศษเมื่อชายผิวเขียวจากไป ขยะเหล่านั้นเป็นอาหารสัตว์ปืนใหญ่ คู่ต่อสู้ที่แท้จริงคือออกและออกตราบใดที่กองทัพหลักยังสบายดี พร้อมโจมตี พร้อมโจมตี กลุ่มออกเริ่มเคลื่อนไหวพวกมันเกือบ 3,000 ตัวและอสูรมากกว่า 1,000 ตัวค่อยๆเคลื่อนไปข้างหน้าพร้อมกัน ทันทีที่พวกเขาเคลื่อนไหวทหารในเมืองก็เริ่มรู้สึกไม่สบายใจ แม้ว่าเธอจะเพิ่งชนะการต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่ แต่พลังเวทมนต์ของประทัดก็หมดลงแล้ว เพื่อเติมพลังงานเวทมนต์ของประทัดพวกเขาจำเป็นต้องส่งพวกมันทั้งหมดกลับไปยังราชวงศ์ คงต้องใช้เวลานานสำหรับนักมายากลหลายคนที่จะจัดการกับมัน แต่ตอนนี้นักเวทน่าจะต่อสู้กับมอนดอราที่ประตูเมืองด้านตะวันออก พวกเขาจะมีเวลาเติมสิ่งนี้ได้อย่างไร ต่อไป 1,000 ทหารที่จะต่อสู้กับสัตว์ประหลาด 4,000 1 ต่อ 4 มันไม่ใช่ปัญหาใหญ่สำหรับทหารของ Black Earth Knight ในการต่อสู้กับกอบลิน 4 ตัวต่อตัว แต่การต่อสู้กับออกนั้นเป็นเรื่องยาก ความคิดของการต่อสู้ครั้งนี้ทำให้เส้นผมของผู้คนยืนขึ้น ทันใดนั้นร็อบบีก็ยืนอยู่ที่หน้ากำแพงเมืองและตะโกนว่าวางคัตยูชาแล้วเล็งไปที่กองทัพข้างนอก ตอนที่ 388 เครื่องยิงจรวดขนาดยักษ์นี้สามารถยิงได้ 3 นัด อะไร Black Earth Knight ชั้นนำกล่าวว่าคุณร็อบบีเวทมนต์ทั้งหมดถูกใช้หมดแล้ว มันไม่มีประโยชน์ที่จะเล็งไปที่ศัตรูในตอนนี้ ร็อบบีกระพริบตาที่เขาและยิ้มแต่ศัตรูไม่รู้หรือถึงเดาได้ก็ไม่แน่ใจใช่ไหม ทันใดนั้นอัศวินแห่งโลกทมิฬก็ตื่นขึ้น นอกจากนี้เขายังสั่งเสียงดังเล็งไปที่ศัตรูอีกครั้ง กลุ่มออกกำลังเดินไปข้างหน้าอย่างอุกอาจ ทันใดนั้นพวกเขาพบว่ากล่องขนาดใหญ่ที่เพิ่งใช้กับกำแพงเมืองต่อหน้าพวกเขาถูกทหารยกขึ้นอีกครั้งและเล็งมาที่พวกเขาอีกครั้ง โมเมนตัมของทหารออคถูกยึดทันที พวกเขาเคยยุ่งเหยิงแต่ตอนนี้กลายเป็นคนขี้ขลาดออคที่อยู่แถวหน้าตื่นตระหนกอะไรหา สิ่งที่น่าสะพรึงกลัวเหล่านั้นถูกสร้างขึ้นอีกครั้งออคที่อยู่แถวหลังดูลุกลี้ลุกลนมากกว่า เพราะพวกเขาเพิ่งเห็นกับตาตัวเองว่ามนุษย์บนกำแพงเมืองจริงๆแล้วไม่ได้โจมตีกอบลินที่พุ่งไปข้างหน้า แต่ระดมยิงใส่กลางกองทหารของพวกเขา ดังนั้นแนวหน้าก็สบายดีแต่ตรงกลางจะบาดเจ็บหนัก หากสถานการณ์เดิมเกิดขึ้นอีกครั้ง หมายความว่าแนวหน้าจะไม่เป็นไร ในขณะที่ออคที่อยู่ตรงกลางและด้านหลังจะประสบเหตุหนักใช่ไหม ออคที่อยู่ตรงกลางและด้านหลังหยุดนิ่งและเริ่มล่าถอยอย่างช้าๆออคผู้เผยพระวจนะคำรามอยู่ข้างหลังกลุ่มคำราม อย่ากลัวเลยไอเทมเวทมนต์ของฝ่ายตรงข้ามไม่ควรมีเวทมนต์หลงเหลืออีกต่อไป พวกเขาจะทำอะไร เดินหน้าต่อไปอย่ากลัวเลย ออคคำราม ถ้าพวกมันไม่มีเวทมนต์พวกมันอยากจะสู้ทำไม ใช่เนื่องจากพวกเขากำลังต่อสู้กัน ต้องมีเวทมนต์บางอย่าง นายพลพูดอย่างโกรธเคือง นั่นเป็นเพียงการเสแสร้งจะต้องไม่มีเวทมนต์หลงเหลืออยู่ในนั้น แน่ใจได้ยังไง นี่เป็นเพียงการคาดเดาของฉันใช่ไหม ออกไม่ใช่เผ่าพันธุ์ที่ปฏิบัติตามกฎและเชื่อฟังคำสั่ง องค์กรของพวกเขายังห่างไกลจากระดับของกลุ่มมนุษย์ยิ่งกว่านั้นแม้แต่กลุ่มมนุษย์ก็ยังต้องสั่นสะท้านเมื่อเผชิญกับอาวุธทรงพลังและทำลายล้าง เมื่อขวัญกำลังใจของกองทัพสั่นคลอน หากแม่ทัพนำออกคำสั่งให้ทหารโจมตีอย่างรุนแรง อาจทำให้กองทัพโกลาหลและหันกลับมาสังหารแม่ทัพชั้นนำได้ นายพลรู้ดีว่าเขาไม่สามารถสั่งให้คนของเขาทำอะไรได้ทันทีที่เห็นใบหน้าที่ตื่นตระหนกของพวกเขา เขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากหันไปหาผู้เผยพระวจนะและพูดด้วยความโกรธว่าคุณมีหลักฐานที่มั่นคงที่จะพิสูจน์ว่าของวิเศษเหล่านั้นว่างเปล่าหรือไม่ หากเราไม่สามารถชนะใจกองทัพได้สงครามก็ไม่สามารถดำเนินต่อไปได้ หมอดูร่ายมนต์ซึ่งเป็นเทคนิคการทำนาย แต่จริงๆ แล้วไม่สามารถทำนายอนาคตได้มันสามารถรับได้เพียงมุมมองของพื้นที่ห่างไกล และยังสามารถได้ยินการสนทนาของผู้คนในบริเวณนั้น เขาโยนคำทำนายไปบนกำแพงและผู้บัญชาการหนุ่มคนหนึ่งซึ่งดูเหมือนจะเป็นผู้บังคับบัญชากองทัพของรายการเวทมนต์กำลังลอยอยู่ในอากาศ ดังนั้นวิสัยทัศน์และเสียงของพื้นที่นี้จึงถูกควบคุมโดยเขา เขาสามารถสร้างภาพเหล่านี้ลอยอยู่ต่อหน้าออคและแสดงให้ทุกคนเห็น ผู้บัญชาการหนุ่มที่ปรากฏในฉายของผู้เผยพระวจนะคือร็อบ เมื่อร็อบพบออคบนภูเขาเขาได้เข้าไปยั่วยุออคเสื้อผ้าของเขาถูกพวกออคตัดเป็นชิ้นๆเมื่อตอนนี้แมดเดลีนมารับเขา เธอเห็นว่าเขาไม่สง่างามมากนักในร่างเปลือยเปล่าของเขา ทันทีที่เขากลับมาที่เมืองเธอขอให้ทหารโยนหมวกกันน็อกสีดำและชุดเกราะสีดำให้กับร็อบบีทันทีพร้อมกับดาบที่เอวของเขา ดังนั้นร็อบบีจึงดูเหมือนผู้บัญชาการหนุ่มผู้สูงศักดิ์ของแบล็กเอิร์ธไนท์ เขาตะโกนใส่ทหารจุดประทัด หันไปทางซ้ายหันไปทางขวา บังพวกมันไว้ เมื่อพวกออคเดินเข้ามาในระยะยิง เมื่อได้ยินคำพูดของเขาผู้เผยพระวจนะกอดไม่ได้ที่จะตกตะลึงเล็กน้อย ชายหนุ่มคนนี้เก่งเรื่องการป้องกันจริงหรือ ตัดสินจากสีหน้าของเขาเขามีความสงบและไม่กลัวเลยราวกับว่าเขาเต็มไปด้วยความมั่นใจในชัยชนะ ดูเหมือนว่าเขาจะไม่กังวลเกี่ยวกับพลังงานเวทมนต์ที่หมดไปทั้งหมด ผู้เผยพระวจนะไม่รู้ว่าร็อบบีมีระยะ 5,000 หลาเมื่อเขาบอกโชคลาภร็อบบีก็เห็นเขาแอบมองเขาแล้วแน่นอนว่าเขากำลังจะเล่นโชว์ที่ดีให้กับเขา เขาเดินไปที่พลุสีแดงขนาดใหญ่พร้อมกระสุน 50 นัดและเรียกทหารเขามองไปที่ทิศทางของกองกำลังของพวกออคและตบหมวกของทหาร เมื่อออคมาเจ้าควรโจมตีพวกมันให้แรงอย่ากังวลกับปัญหาของเวทมนต์มันจะหมดลงหลังจากยิงครบ3รอบเท่านั้น เขาจงใจทำให้หมวกของทหารหลุดออกเพื่อปกปิดใบหน้าของทหาร เขากลัวว่าทักษะการแสดงของทหารจะไม่ดีพอที่จะปกปิดใบหน้าของเขา ทหารหัวเราะเบาๆในหมวกซึ่งฟังดูแปลก ร็อบเองก็ไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับทักษะการแสดงของเขา เขาเป็นนักแสดงรุ่นเก่าและเป็นผู้กระทำความผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า การแสดงของเขาในโลกเดิมของเขาไม่ได้ทรงพลังมากนักแต่ในโลกนี้มันระดับเทพอย่างแน่นอน เมื่อเห็นฉากนี้ผู้เผยพระวจนะก็ตกใจและไม่มั่นใจ เขาต้องการปรับมุมมองและดูสถานการณ์ของทหารคนอื่นอย่างระมัดระวัง ทันใดนั้นเขาเห็นร็อบบีเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าเขามองเข้าไปในดวงตาของผู้เผยพระวจนะแห่งออกโดยไม่คาดคิด ร็อบบีตะโกนว่านักบวชแยกย้าย มีผู้เผยพระวจนะที่ใช้การทำนายเพื่อสอดแนมสถานการณ์ทางทหารของเราให้ตายเถอะ เขาเห็นประทัดของฉัน นักบวชรีบโยนเทคนิคการขับไล่ขึ้นไปบนท้องฟ้า คาถาของผู้เผยพระวจนะหายไปในชั่วพริบตา และหน้าจอที่ฉายภาพเต็มจอก็หยุดชะงัก ตอนนี้เขาไม่มีทางเลือก จิตใจของผู้เผยพระวจนะเต็มไปด้วยความสงสัย เขามักจะรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติกับสิ่งที่เขาเพิ่งเห็น อย่างไรก็ตามนายพลไม่ฉลาดพอที่จะถูกหลอกในทันที เขาจับปลอกคอของผู้เผยพระวจนะแล้วคำราม เจ้าไม่ได้ยินหรือชายคนนั้นบอกว่าสามารถจุดประทัดได้3 ครั้ง ผู้เผยพระวจนะพูดอย่างเชื่องช้า ไม่ไม่ไม่ฉันไม่คิดว่ามันเป็นไปได้ที่ปืนใหญ่ยักษ์จะต่อสู้อีก3 รอบ นั่นคงไร้สาระ คุณแค่คาดเดา ท่านแม่ทัพกล่าวว่า หากท่านคาดเดาผิดพวกเราทุกคนจะได้รับบาดเจ็บ ผู้เผยพระวจนะมั่นใจ 80% ว่าร็อบกำลังแสดงแต่ยังมีอีก 20% ที่เขาไม่แน่ใจตอนนี้เขาอยู่ในภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก ถ้าเขาทำผิดจริงล่ะ แม้ว่าจะมีโอกาสเพียง 20% ที่เขาจะทำผิดแต่เมื่อเขาทำผิดเขาจะตาย ผู้เผยพระวจนะเพียงนิ่งเงียบนายพลคำรามถอย ถอยก่อน เราจะจัดการโจมตีหลังจากค้นหาไอเทมเวทมนต์ที่ทรงพลังของศัตรู ทหารรอคำสั่งนี้มานานแล้วทันทีที่พวกเขาได้ยินคำว่าถอย พวกเขาทั้งหมดก็วิ่งอย่างรวดเร็ว ในชั่วพริบตาพวกเขาทั้งหมดก็วิ่งหนีไปจากเมือง 1,000 ไมล์ ตอนที่ 389 ทำไมคุณถึงมีความสุขมากกว่าฉัน กองทัพออกและโอเกอร์ล่าถอยและกองกำลังของกอบลินที่แตกแยกก็เริ่มจัดระเบียบใหม่ แม้ว่าตอนนี้จะมีผู้เสียชีวิตนับไม่ถ้วน แต่ความสูญเสียนั้นน้อยกว่าที่คิดเพราะกอบลินจำนวนมาก แม้ว่าขวัญกำลังใจของทหารจะต่ำลงหลังจากที่พวกเขาแยกย้ายกันไป ตราบใดที่พวกเขาได้รับเวลาเพียงเล็กน้อย พวกเขาก็จะสามารถจัดระเบียบใหม่ได้อีกครั้งและรวมตัวกันอีกครั้งหลังพวกยักษ์ สัตว์ประหลาดเริ่มรอและดู ในขณะเดียวกันการสู้รบที่ประตูตะวันออกก็เริ่มสงบลง กองทัพของมอนราโจมตีเมืองเป็นเวลานานหากกองทัพออกต่อสู้กับประตูทางเหนือด้วยกำลังมากกว่านี้เล็กน้อย ขวัญกำลังใจของกองทัพมอนดอราจะดีขึ้นอย่างแน่นอน และพวกเขาก็ยังมีพละกำลังที่จะต่อสู้ อย่างไรก็ตามอีกด้านหนึ่งของออกเงียบลงในทันใด และนักรบที่บินอยู่ในอากาศก็ค้นพบสิ่งนี้ทันที เมื่อข่าวการสู้รบแพร่ออกไปทางประตูตะวันออก ขวัญกำลังใจของกองทหารมอนดอราก็ลดลงอย่างมากในทันที มันสายไปแล้ว หากสงครามดำเนินต่อไปมันจะเป็นศึกกลางคืนซึ่งไม่เป็นประโยชน์กับกองทัพของมอนรามากนักเพราะศัตรูของเขาคือ Church of Darkness ศาสนาจักรแห่งความมืดไม่เคยกลัวการต่อสู้ยามค่ำคืน ไม่มีทางที่จะโจมตีเมืองนี้ได้ อย่างน้อยวันนี้เขาจึงต้องสั่งสงบศึกชั่วคราว ดังนั้นพวกเขาจึงถอยห่างออกไปกว่า10 ไมล์และกลับไปที่ค่ายเพื่อพักผ่อน กองทัพสัตว์ประหลาดที่อยู่นอกประตูทิศเหนือยังไม่กล้าโจมตีเมืองอย่างรวดเร็ว ดังนั้นพวกเขาจึงต้องล่าถอยและกลับไปที่ป่า สิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือระหว่างทางกลับ พวกเขาเหยียบกับระเบิดมากกว่า1 โหลและถูกพัดจนเป็นเถ้าถ่าน ปรากฏว่าพวกเขายังเหยียบเหมืองไม่เสร็จก่อนที่จะมา พวกเขาไม่กล้าอยู่ใกล้ถนนสว่างมากเกินไป พวกเขากลัวว่าจะมีทุ่นระเบิดในค่ายของพวกเขา ดังนั้นพวกเขาจึงถอยกลับไป10 ไมล์ ในที่สุดไบรท์โรดก็กลับสู่ความสงบสุข ร็อบบีมองไปที่ท้องฟ้าที่มืดมิดและสงสัยว่าเมื่อไหร่ที่เขาจะแอบกลับไปที่เวสต์ไวน์ทาวน์ทันใดนั้นเขาเห็นผู้คนรอบตัวเขาหันกลับมา ผู้นำแบล็กเอิร์ธไนท์ทหารของแบล็กเอิร์ธไนท์รวมถึงนักเรียนที่เขาช่วยมาจากภูเขาโค้งคำนับต่อเขาอย่างเคร่งขรึม หลังจากทำความเคารพแล้วอัศวินแห่งโลกทมิฬชั้นนำก็เดินนำหน้าเขาและพูดว่าคุณร็อบขอบคุณสำหรับคำแนะนำของคุณเพื่อที่เราจะสามารถปกป้องประตูทางเหนือด้วยกองกำลังจำนวนน้อยเช่นนี้และมีส่วนร่วมอย่างมากในสงครามครั้งนี้ ร็อบมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ฉันเพิ่งพูดไปไม่กี่คำ คำพูดเหล่านี้มีค่ามากกว่ากองทัพ อัศวินแห่งโลกทมิฬชั้นนำกล่าวว่า นี่คือตัวอย่างการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมของพลังการต่อสู้ที่แท้จริงของไอเทมเวทมนต์ ฉันจะจัดการรายละเอียดของการต่อสู้ในวันนี้และมอบให้กับกองกำลังทั้งหมดเพื่อการเรียนรู้ ฉันเชื่อว่าในไม่ช้ามันจะปรับปรุงคุณภาพของกองทัพทั้งหมดของเราคุณได้มีส่วนร่วมอย่างมาก เมื่อพูดถึงเรื่องนี้เขาถอนหายใจและพูดว่า เมื่อดุกขอให้ฉันสนับสนุนคุณฉันประเมินความสามารถของคุณต่ำไป ฉันกลัวว่าคุณไม่มีประสบการณ์และไม่รู้ว่าจะต่อสู้อย่างไร ตอนนี้ดูเหมือนว่าฉันเองก็เช่นกัน หญิงผยองคนหนุ่มสาวสมัยนี้มีพลังจริงๆ ในเวลานี้ร็อบบีไม่สามารถพูดได้เขาต้องเสแสร้งทันทีที่เขาพูดซึ่งจะกลายเป็นด้านตรงข้ามของนวนิยายทั่วไป เขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากยิ้ม ภายในไม่กี่นาทีกองทัพมาจากประตูตะวันออกอย่างรวดเร็ว ผู้นำคือแอมอเดลินชุดเกราะสีดำของเธอเต็มไปด้วยรอยกระแทกและโพรง ดูเหมือนว่าเธอจะถูกโจมตีหลายครั้งโดยศัตรู และเห็นได้ชัดว่าส่วนใหญ่ถูกตีด้วยบางอย่างเช่นค้อน นอกจากนี้ยังมีรอยขีดข่วนที่แหลมคมจำนวนมากซึ่งถูกตัดด้วยดาบและใบมีด เมื่อเห็นเธอเช่นนี้เขารู้ว่าการต่อสู้ในตอนนี้รุนแรงผิดปกติ แต่ทันทีที่เธอเสร็จสิ้นการต่อสู้ เธอรีบไปที่ประตูทิศเหนือทันที ดูเหมือนว่าเธอกำลังรีบร้อนเธอตะโกนจากระยะไกล ทุกอย่างเป็นอย่างไรบ้าง กองทัพสัตว์ประหลาดอยู่ที่ไหน ฉันมาที่นี่เพื่อช่วยเหลือคุณ ร็อบคุณสบายดีไหม คุณบาดเจ็บหรือเปล่า เธอรีบวิ่งไปคว้าร็อบบีมองซ้ายขวาเพื่อดูว่าเขาบาดเจ็บหรือไม่ แต่ร็อบสวมชุดเกราะเธอเห็นได้อย่างไร เธอแทบอยากจะถอดชุดเกราะของร็อบออกทันที ซึ่งทำให้ร็อบตกใจ นี่อย่าทำอะไรโดยประมาทในที่สาธารณะ ฉันไม่ได้รับบาดเจ็บ ฉันยังต้องการดูว่าคุณได้รับบาดเจ็บหรือไม่ คุณอยากจะถอดชุดเกราะออกด้วยไหม แอมอเดลีนตะลึงกับคำพูดของเขาหลังจากนั้นไม่กี่วินาทีเธอพูดด้วยความโกรธว่า ฉันเป็นห่วงคุณทำไมคุณยังพูดคำที่ไร้ยางอายแบบนี้อีก ร็อบบี้คิดว่าเธอโกรธแต่เขาลืมไปว่าเธอกำลังหอบวินาทีต่อมาใบหน้าของแอมอเดลีนเปลี่ยนเป็นสีแดง ฉันยังคงสวมชุดผ้าไหมอยู่ในชุดเกราะของฉัน มันไม่มีประโยชน์ที่คุณจะถอดชุดเกราะของฉันออก ก่อนที่เขาจะทันได้ท้วงเธอพูดว่ามันไม่ดีที่จะเดินบนถนนมีตรอกอยู่ตรงนั้น ร็อบเฮ แอมอเดลีนพูดต่อแต่มันเป็นไปไม่ได้ที่ฉันจะเข้าไปในตรอก ร็อบบี้ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเงียบและเหล่ไปที่เธอ เขาอยากเห็นว่าเธอจะหมดลมหายใจกี่ครั้ง ทุกครั้งที่ร็อบทำท่านี้แอมอเดลีนไม่หอบและถามอย่างจริงจังว่าแต่กองทัพอยู่ที่ไหน เราถึงจุดสิ้นสุดแล้วใช่ไหม ร็อบแทบน้ำตาไหล ผู้นำ Black Earth Knight เข้ามาและรายงานสถานการณ์ของพวกเขา เขาพูดเร็วมากแต่ประเด็นสำคัญนั้นชัดเจนมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งร็อบบีใช้เครื่องมือวิเศษเกินจริงโดยเขา อย่างไรก็ตามเขาเห็นได้ชัดว่าหัวของเธอต้องชอบที่จะได้ยินมัน แน่นอนแอมอเดลีนชอบที่จะได้ยินว่าเขาทำอะไรได้มากขนาดไหน หลังจากได้ยินเช่นนั้นเธอก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกมีความสุขเยี่ยมมาก ฉันจะรายงานขั้นตอนทั้งหมดของการต่อสู้ครั้งนี้ให้เอลิซาเบธทราบทันที คุณมีส่วนร่วมอย่างมากและเอลิซาเบธจะให้รางวัลแก่คุณอย่างแน่นอน บางทีคุณอาจได้รับตำแหน่ง หากคุณสามารถชุบชีวิตตระกูลสมิธได้ คุณจะมีก้าวแรกที่สำคัญ ร็อบบี้ส่ายหัวและถอนหายใจ ทำไมคุณถึงมีความสุขกับการเลื่อนตำแหน่งของตระกูลสมิธคนที่ไม่รู้จักคุณอาจคิดว่าคุณเป็นสมาชิกคนหนึ่งของตระกูลสมิธ แอมอเดลีนหน้าแดงทันทีจากนั้นเธอก็หันหลังกลับและวิ่งหนีไป ตอนที่ร็อบยังงุนงงอยู่นั้นผู้นำแบล็กเอิร์ธไนท์ก็เข้ามาและพูดว่าคุณร็อบถ้าผู้บัญชาการแต่งงานกับคุณเธอจะเป็นสมาชิกของตระกูลสมิธใช่ไหม ในเวลานั้นชื่อของเธอจะถูกเปลี่ยนเป็นมาเดเลนสมิธด้วยถ้าเธอไม่มีความสุขกับครอบครัวสมิธเธอควรจะดีใจเพื่อใคร ร็อบบี้พูดไม่ออกประณามมัน มันจะเป็นไปได้ยังไง ร็อบบี้เกือบลืมไปว่าแม้แต่ในฝั่งตะวันตกหลังจากที่ผู้หญิงแต่งงานกับผู้ชายแล้วเธอต้องใช้นามส